ตาย
ลมมารถมาตรงสว่าง
สวยต้องถ่ายข้างหน้าพี่ห้ามถ่ายข้างหลัง
เนี่ยมุมนี้สวย
อืม
เห็นชานด้วยเห็นรถด้วย
ไม่ต้องติด
ใกล้เกินมันมองไม่เห็นข้างรถ
จะรอห้าหนึ่งไหมนะ ไปนอนกันเลยเดี๋ยวห้าหนึ่งห้าหนึ่งนู่นแหละตีสี่ตีห้าเลย
โอเค
นอนพักก่อนเลย วันนี้ก็สภากาแฟ นี่
เขามี
เขาใช้สถานที่
เขามีทุกวัน
เปล่าเขาใช้สถานที่รถไฟ
แล้วนี่
เดือนสองเดือนครั้งเอาใช้
เอาพรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้เช้า
กี่โมงก็มาเนี่ย
คือเขาบอกมาเตรียมตั้งแต่ตีห้าน่าจะมา
เป็น
เนี่ยเป็นผู้อำเภอพวกอะไร
ไม่เคยเห็นนานแล้ว
ฮะ
ภูเก็ตมีผมไม่เคยเห็นแถวนี้ ภูเก็ตก็มี อะไร คนแก่ๆพวกแบบข้าราชการที่มีอายุอะมานั่งคุยกัน
เออ นานๆมาเจอคุยเรื่อง
มันมีแต่ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ
เออเยอะใหญ่เกษียณแล้วอะ
แบบว่า
ไปเกษียณแล้ว
ใช่ครับ แบบคนนั้นเก่าอันนี้เก่า แต่ก็มีอำนาจอยู่นะทางโน้นนะ เหมือนแบบคล้ายๆนะราชการเลย